สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องครูธรรมรงค์ channel สวัสดีครับ สวัสดี FC น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง สวัสดี FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง และสวัสดี FC ที่อยู่ต่างประเทศและทั่วโลกนะครับ ขอบคุณสำหรับการกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และไม่ข้ามโฆษณา เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปดีๆเกี่ยวกับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเช่นเดิมนะครับ สำหรับวันนี้ก็มีประเด็นดีๆเช่นเคยเช่นเดิมนะครับ มาพูดคุยในเรื่องเกี่ยวกับลูกสาวของเรานะครับ ในช่วงนี้เป็นช่วงที่พักฤดูกาลนะครับทำให้เราได้เห็น อิริยาบถที่ผ่อนคลาย เป็นภาพที่เราดูแล้วรู้สึกมีความสุขอีกรูปแบบหนึ่ง นะครับ คือทำให้เราเห็นว่าน้องเองก็ยังมีความเป็นเด็ก ยังรักสนุก ยังมีมุมที่ยังเป็นเด็กๆ เป็นเป็นมุมที่น้องได้ผ่อนคลายครับดูแล้วก็ชื่นใจเอาวันไหนไม่ได้ดูนอนไม่หลับแน่นอนครับ เป็นเหมือนกันครับทุกๆท่าน พ่อพ่อแม่ FC ทุกท่านเชื่อเหลือเกินว่าห่างไม่ได้ครับ ห่างจอมือถือไม่ได้ ยังไงก็ต้องได้กดเข้ามาดูกดมาให้กำลังใจกับทีมงานที่อยู่หลังบ้าน ไม่ว่าจะเป็นช่องพ่อเอกพ่อแม่น้องอุ๋งอิ๋งเนาะไม่ว่าจะเป็นช่องพี่บ่าวโทน อย่างนี้ที่คอย เสิร์ฟความสุขเบื้องหลังของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง ผมเชื่อเหลือเกินว่าทุกคนคงมีความสุขเช่นเดียวกัน ผมเองก็คอยที่จะเสพความสุขจากท่านเหล่านี้ยูทูบเบอร์หลายๆท่านที่นำเสนอข้อมูลเกี่ยวกับน้องอุ๋งอิ๋ง ผมเองก็พยายามที่จะดูข้อมูล ทุกสิ่งทุกอย่างที่เราเกี่ยวกับน้องอุ๋งอิ๋งก็คือมันจะเป็นความสุขทั้งหมดนะครับทีนี้ก็มีอีกมุมมุมมองหนึ่งเนาะเป็นแค่เพียงมุมมองหนึ่งว่า ทำไมน้อง ถึงรักพ่อพ่อแม่ FC เหลือเกิน ทำไมเวลาพ่อพ่อแม่ FC มาหาน้องจะดีใจ น้องจะยิ้มอย่างมีความสุข แต่เวลาพ่อพ่อแม่แม่ FC กำลังจะ กลับบ้านหรือเดินทางกลับ น้องจะมีความรู้สึกว่าน้องจะเป็นเงาเงาเงาหงอยหงอยหรืออาจจะร้องไห้ เหมือนเหมือนอย่างที่เราเคยเห็นนะ เวลาพ่อพ่อแม่ FC จะกลับบ้านอย่างเงี้ย น้องรู้สึกแบบ ตื้นตันเนาะ ดีใจเหมือนกับเหมือนรู้สึกว่าใจหายในความเป็นเด็กนะครับ คือมองคือคือผมมองอย่างนี้นะครับว่า ในวัยของน้องนี่ ถ้าเป็นธรรมชาติของคนอื่นนะถ้าเป็นธรรมชาติเด็กๆวัยอย่างพวกเราเคยผ่านผ่านชีวิตความเป็นเด็กมา ก็จะมีเพื่อนที่สนิทเป็นเพื่อนที่วัยเดียวกัน มีอะไรก็จะเล่นด้วยกันสนุกสนาน มีความสุขอยู่ในวัย วัยใกล้เคียงกัน แต่น้องอ่ะ สูญเสีย ต้องต้องใช้คำว่าสูญเสีย ช่วงเวลา อ่าห้วงเวลาแบบนี้ ครับสูญเสียที่ที่ที่ไม่ได้ไม่ได้อ่า มีเพื่อน แต่ว่า ถามว่าสูญเสียตรงนี้มันมันมันทดแทนกันได้ไหมมันทดแทนกันได้ด้วยความรักความเมตตาจากพ่อพ่อแม่ FC แต่ว่ามันก็จะไม่เหมือนกับ บุคคลทั่วๆไปเนาะถือว่าน้องก็ได้เสียสละความสุข พอสมควร เสียสละความสุขส่วนตัวที่จะได้ไปเล่นกับเพื่อนเสียสละส่วนตัวที่จะได้ ผ่อนคลายในมุมของความเป็นเด็ก นะแต่น้องจะต้องมา รับผิดชอบโดยที่ ไม่รู้ตัว รับผิดชอบถ้าจะพูดถึงว่ารับผิดชอบจริงโอ้โหเยอะมากๆในการที่น้องจะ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 ได้รับผิดชอบหน้าที่ที่จะแทบจะ ไม่ใช่แทบแบบเป็นตัวหลักของวง ทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นอยู่กับวงไม่ว่าจะเป็นรายได้ไม่ว่าจะเป็นคนที่อยู่เบื้องหลังทุกสิ่งทุกอย่างเหมือนทุกคนฝากความหวังไว้กับน้องนะครับอันนี้คือเป็นเป็นแรงกดดันอย่างหนึ่งพอพอน้องทำความเข้าใจ พอน้องเอ่อเข้าใจแล้วว่านี่คือเป็นศูนย์หน้าของวงนะ น้องก็พัฒนาตัวเอง ไม่หยุดอยู่กับที่ แต่ในเรื่องของความสุขที่น้องจะสรรหาได้ที่น้องจะจะหาได้จากพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ก็คือเอ่อความรักความเมตตาเวลามีพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี เข้ามาสังเกตได้เลยครับว่าน้องจะมีความสุขมากๆเหตุนี้นะครับมันก็เลยทำให้พ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี หลายๆท่าน ได้รักและเอ็นดูน้องอุ๋งอิ๋ง อย่างกับเป็นลูกแท้ๆอย่างอย่างกับเป็นหลานแท้ๆยุงไม่ให้ไต่ไรไม่ให้ตอม ความสุขของน้องคือความสุขของพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ทุกๆท่านครับ คือเราเห็นกันอยู่แล้วในในมุมของ เอฟ ซี ตัวจริงนะครับเราจะเห็นเลยครับว่าเวลาเราไปอ่านคอมเมนต์ ใน ในในในช่อง YouTube ที่ถ่ายน้อง เราจะเห็นว่าการคอมเมนต์มาแต่ละคอมเมนต์นี่ จะด้วยความรักความจริงใจที่มีให้น้องในแต่ละคอมเมนต์อ่านแล้วก็ชื่นใจครับเรารู้ได้เลยว่าพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี นี่หวังดีปรารถนาดีจริงๆกับน้องอิงไม่อยากให้เกิดสิ่งไม่ดีขึ้นกับน้องเพราะเป็น เขาเรียกว่าเป็นแก้วตาดวงใจของพ่อแม่ เอฟ ซี ทุกท่านจริงๆครับนั่นก็คือเป็น เป็นเสน่ห์ของน้องนะครับถึงจะเปลี่ยนเขาเรียกว่าถึงจะไม่ได้ใช้ชีวิตของวัยรุ่นแบบเต็มรูปแบบ แต่ว่าน้องก็ มีวิธีการที่จะ เรียนรู้ปรับตัวให้อยู่กับปัจจุบัน ไม่ได้ว่าเอามาเป็นข้ออ้างไม่ได้ว่าเอามาเป็นปมด้อย ดีซะอีกครับได้อยู่กับครอบครัวได้ทำอะไรต่างๆกับครอบครัวได้เขาเรียกว่า เขาเรียกว่าเหมือนกับเป็นการสร้างสายสัมพันธ์กับครอบครัว เด็กหลายท่านหลายคนที่รุ่นราวคราวเดียวกับน้อง นะครับก็จะ อายุขนาดนี้บางคนก็จะเริ่มห่างจากครอบครัวจะไปติดเพื่อนมากกว่าที่จะ มาอยู่มาคุยกับครอบครัวมากินข้าวกับครอบครัว จะใช้เพื่อน จะ เขาเรียกว่าจะมีแนวความคิดความการคิดวิเคราะห์อะไรต่างๆหรือจะอิงเพื่อนเป็นหลัก อันนี้ก็เป็นข้อข้อที่ควรระวัง ของเยาวชน ในในปัจจุบันนี้เนาะคือบางทีเด็ก ก็ยังเป็นเด็กครับการขาดการคิดวิเคราะห์คิดสังเคราะห์อะไรต่างๆเยอะแยะมากมายทำให้การก้าวเดินของชีวิตก็เกิดข้อผิดพลาดขึ้น แต่น้องอุ๋งอิ๋งจะอยู่กับครอบครัวอยู่กับพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี อยู่กับคนที่มีอายุมากกว่ามีวิสัยทัศน์มากกว่า มีวิธีการมีคำสอนมีคำแนะนำที่ดีกว่า ที่จะไป ฟัง กับเด็กที่อายุรุ่นเดียวกัน บางครั้งนะครับมันอาจจะทำให้เกิดข้อผิดพลาดได้เพราะเด็กรุ่นเดียวกันด้วยประสบการณ์เนาะ เขาก็ด้วยด้วยธรรมชาติของเด็กด้วยแหละครับว่าเวลาเขาอยู่กับเพื่อนเขาจะมีความสุขทุกสิ่งทุกอย่างเขาจะเล่าให้เพื่อนฟัง เพราะเขาเขาไว้ใจเพื่อนมากกว่าอันนี้คือคือพูดถึงตามวัยเขาแต่น้องอิงจะมีความสุขอยู่กับครอบครัวมากกว่าเพราะ ชีวิตดำเนินมาแบบนี้ นะครับจะรักครอบครัว นะครับมีอะไรพูดคุยกับครอบครัวมีอะไรที่จะส่งเสริมครอบครัวได้น้องจะทำ ทำตั้งแต่ก่อนที่จะเป็นน้องหญิงเพชรบ้านแพงด้วยซ้ำไปทำแบบนี้อยู่ตลอด นะครับน้องค่อนข้างที่จะ ไม่มีเวลาจะไปเล่นกับเพื่อนๆในวัยเดียวกันแต่น้องก็ให้ความสุขกับครอบครัวมีความสุขเสมอเมื่ออยู่กับครอบครัวแล้วก็มองเห็นอยู่แล้วครับว่าในช่วงเวลาที่ พักฤดูกาลน้องอยู่กับครอบครัวน้องมีความสุขมากไม่ว่าจะไปพายเรือไปหาปลาไปหาเห็ดนู่นนี่นั่นดูแล้ว ท่านพ่อพ่อแม่ซีท่านดูแล้วก็มีความสุขไปด้วยนะ ไม่ได้ไม่ได้มองว่าเป็นปมด้อยที่น้องไม่มีเพื่อนเลยนะครับอันนี้คือจุดดีจุดเด่นของน้องนะครับผมก็มองว่าอย่างนั้นสุดท้ายแล้วก็ขอให้พ่อพ่อแม่ เอฟ ซี มีความสุข ร่ำรวยร่ำรวยครับสนับสนุนน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงต่อไปตลอดจนไม่รู้แหละ สนับสนุนกันต่อไปยาวๆนะครับขอให้น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเป็นเด็กที่น่ารักแบบนี้ตลอดไปนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปต่อไปสวัสดีครับผม